ปาปาคะถ้าเกิดว่าใช้ปุ๋ย 0 52 34 เยอะตอนสะสมอาหารแล้วฝนตกจะมีผลยังไงบ้างคะป๊า
โอ้ฝนตกนี่เราต้องเข้าใจก่อนนะฝนตกเนี่ยในฝนเนี่ยมีไนโตรเจนอยู่ก็จะทำให้พืชเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามีไนโตรเจนด้วยเขาก็จะไม่มีการเร่งเร้าให้เกิดตาดอกมันก็เป็นเกิดตาใบทั้งที่เราใส่ 0 5 2 3 4 แต่มีไนโตรเจนมาทำให้ต้นพืชเนี่ยเปลี่ยนเป็นตาใบไงเนื่องจากมีไนโตรเจนมาเนี่ยมันก็จะทำให้
ค่ะ
ไม่สามารถชักนำให้เกิดเป็นตาดอกมันจะเกิดเป็นตาใบพอเกิดตาใบเพราะฉะนั้นเราฉีดไปแล้วเนี่ยได้ผลไหมไม่ได้ผล
การที่ใช้ปุ๋ยสูตร 0 52 34 ช่วงสะสมอาหารอันเนี้ยถูกต้อง
เออ เออถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดว่าฝนตกเยอะ
อืม
สูตรปุ๋ยที่เราตั้งใจไม่ใส่ไนโตรเจนอ่ะมันจะเปลี่ยนเพราะว่ามีไนโตรเจนจากน้ำฝน
อืม เปลี่ยน ถูกต้อง ถูก
ทำให้จากเดิมที่เราต้องการให้เขาสะสมอาหารมันจะเปลี่ยนเฟสและ
อืม ตาใบ
จะเปลี่ยนเป็นการชักนำตาใบจากไนโตรเจนที่เพิ่มเข้ามาใช่ไหมทีนี้เราสามารถทำยังไงได้บ้างคะป๊า
เออ เออถูกต้องต้อง ก็จริงๆแล้วเนี่ยเกษตรกรผมว่าหลายๆท่านก็น่าจะรู้นะคือสมมุติเราจะฉีด 0 5 2 3 4 วันนี้เพื่อจะชักนำให้เกิดตาดอกเราต้องดูจากวันนี้ไปถึง15 วันข้างหน้า 20 วันข้างหน้ามีฝนไหมมีความชื้นเยอะไหมถ้ามีเราก็อย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งฉีดถ้าเราดูว่าเอ้ยช่วง 20 วันข้างหน้านี่นะมันแล้งใส่ได้เลยอย่างนั้นก็คือชักนำตาดอกได้
โอเค
100%
อันนี้คือวิธีป้องกันเนาะแต่ในกรณีเนี้ยที่แบบใส่ไปแล้วแล้วฝนมันตกอะทำยังไงคะป๊า
ใช่ ก็ต้องสะสมใหม่อ่ะ
โอเค งั้นช่วงที่เราจะสะสมใหม่อันเนี้ยให้ดูพยากรณ์ล่วงหน้า
<laughs> ต้องดูพยากรณ์อากาศก่อน
15-20 วันว่า
ต้องแรงต้องแรง
ต้องไม่มีฝนต้องไม่มีความชื้น
ต้องไม่มีฝน ต้องมี
ถึงจะช่วงสะสมอาหารได้ดีใช่ไหมคะ
ถึงจะ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ปรึกษาสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้าได้ทาง LINE @LuxenGreen